ไม่ใช่
ไม่อยู่ บางเงินนี้ไปผู้เดียวเลยบ่
อืม
เดี๋ยวปวดมาก นะ
เออ
ถามมันว่าเป็นยังไง ถามมันด้วย
กูเจอคนนะกูเจอคนอย่างมึงเลยนะ
พี่เป็นไรอ่ะ
โมเขาพี่กัน
ไอเขาเขามาขายบริการให้ผมแล้วผมมีตังค์แค่ร้อยแปดสิบเขาเขาไม่ยอมอ่ะ
ไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่เกี่ยว
บริการอะไรครับ
วิ่งหนีเฉยเลยอ่ะ
เพราะว่า เนี่ย
ค่ะ
ตังค์ผมหมดกระเป๋าแล้วอ่ะ
เดี๋ยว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 ผมถามก่อน
มึงวิ่งหนีเฉยเลยไอ้เหี้ย
เขาเขาเขาจะเอา
เขาเขามาขายอะไรเขามาขายอะไร
มันเย็ดตูดผมอ่ะว่าผมเจ็บแค่ไหนอ่ะ
ผมผมมีตังค์อยู่แค่ร้อยแปดสิบอ่ะแล้วทีนี้ผมก็ซื้อเบียร์ให้เขาไปขวดนึงอ่ะ
มึงเย็ดตูดกูกูบอกว่ามึงให้กูห้าร้อยเหี้ยมึงเย็ดตูดกูอ่ะ
ผมให้ผมให้เบียร์เขาไปขวดนึงแล้วผมไม่มี
อ๋อ
ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย
ตังค์อ่ะพี่เนี่ยผมหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ่า
แล้ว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 ให้เขาไปเท่าไหร่ละ
แล้วแล้วทีเนี้ย เขาเขาเขาจะไม่ยอมคือเขาเขาอยากได้อีกเพิ่มอ่ะ
มันให้ผมลงให้สองร้อย ตอน
อืม
คือผมไม่มีแล้วอ่ะครับพี่ผมหมดแล้วเนี่ย
แรกบอกว่าให้ห้าร้อย มันเย็ดผมเย็ดเย็ดแรงเย็ดเหมือนหมาเหมือนควายอ่ะ
หมด
อ่า
อ๋อ
หมดทุกบาทเลยอ่ะพี่
เย็ดในป่าแล้วเย็ดแบบบอกเดี๋ยวพี่ไปกดตังค์มาจะหนีผมเมื่อกี้
แล้วเขาไม่บอกราคาผมทีแรกผมจะรู้ไหมอ่ะ
อ่า
แหมมึงอย่ามาโกหกมึงกูบอกแล้วครับแล้วห้าร้อยมึง
ดูกระเป๋าผมเขาก็ชากไปอ่ะ
ไม่ได้กูไม่สนใจเพราะว่าวันนี้กูโดนเย็บกูเจ็บตูดมากเลยวันเนี้ยกูไม่ยอมเพราะมึงรู้เจใจของมึงมึงจะวิ่งหนีกูเมื่อกี้
แล้วทีเนี้ยเขาจะขวดเบียร์ฟาดหัวผมอ่ะ
ไม่ฟาดไม่ฟาดกูไม่ฟาดแต่มึงอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เขายึกแล้วเขายึกใส่แล้วเขายึกจะฟาดหัวผมแล้ว
มึงจะหนีกู มันเย็ดผมพี่มันเย็ด
เออ
เขา
ผม
เออ
ยึกจะฟาดหัวผมแล้ว
มันเย็ดเหมือนหมาเนี่ย
เออเออใจเย็นใจเย็นแต่
ผมผมมีตังค์แค่สองร้อยกว่าบาท
แต่ให้เขาไปหมดตัวแล้วใช่ไหม
มันเย็ดเหมือนหมา
ใช่ครับ
เออ
ตอนนี้มีตังค์อยู่เท่าไหร่หมดหมดหรือยัง
ตอนนี้ผมไม่มีแล้วพี่
มันบอกว่ามันจะไปกดตังค์ให้ผมอ่ะ
เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
ไม่ให้ผมมาส่งว่ามันเย็ดตูดผมเชอะเนี่ย
อ่า
เลือดออกเลยพี่มันเย็ดเหมือนหมาเนี่ย
เออ
อ่า
ป่าเนี่ย
ถ้างั้นก็จัดการให้เขาเรียบร้อยนะถ้ามีตังก็แต่ถ้าไม่มีตังก็บอกคุยกัน
ไม่ได้ มันเย็ดผมเลือดออกเลยพี่ไม่ได้พี่ผมเจ็บอ่ะมึงไปเอาเงินมาเลยมึงบอกว่าให้ห้าร้อย
ถ้า ถ้าเขาไม่มีตังค์ล่ะยังไงอยู่ที่เนี่ย
พี่ผมไม่มีจริงๆครับตอนนี้คือผมหมดหมดทุกบาท
มันตอแหล
นะ
แล้วใน เอ ที เอ็ม ผมก็มีอยู่ไม่ถึงห้าร้อยเลยมีอยู่แค่ร้อยกว่าบาทเองในเอทีเอ็มผมอะ
ตอแหลมึงตอแหลดอกแล้วมึงทำไมมึงบอกกูตอนแรกอ่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
มึงเย็ดกูเสร็จแล้วนะมึงแต่แล้วมึงพูดอย่างนี้ได้ไง
ไปตู้เอทีเอ็มให้กดให้เขาดูเลยบอกบอกเขาไม่มีตังค์เออไม่ได้จบกัน
ไม่ไม่คือถ้าไปกดให้เขา
ไม่กดเสีย
อ่ะ
ดูเขาก็ไม่เชื่อผมเหมือนเดิมเพราะว่า
ต้องเคลียร์ดิถ้าเขาไม่มีตังค์
เชื่อไหมเชื่อไหมถ้ากดตังค์ให้ดู
เขาไม่ไม่คือตอนเนี้ย
ผมแค่อยากได้เงินห้าร้อยเพราะ
เขาจะเอาอย่างเดียวครับพี่
เดี๋ยวฟังก่อนดิถ้าเขาไปกดตู้เอทีเอ็มเขาไม่ถ้าเขาไม่มีตังค์ล่ะจะยอมไหม
ผมเจ็บ
แล้วเขาก็ไม่จบ
เขาไม่มีเขาเขาก็ยอมไง
เออก็
งั้น
ไม่
แต่
น่ะตู้
โอเคไป
มันเจ็บ
แล้ว
ไปกดให้เรา
พี่
ถ้าเกิดเขาไม่
อ่ะไป
ดูเลย
ยอมล่ะ
ตู้นั้นเลย
รู้ไหมว่ามันเจ็บอะไรมันเจ็บใจเจ็บที่ตูดไม่พอยัง
อ่าโอเคโอเคเ
เออเดี๋ยวเรา
เจ็บใจอีก
ดินไปตู้นั้นก่อนไปไป
ไปกดให้
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ยอมมาทำไงผมก็เจ็บตัวฟรีอีก
ไปตู้เอง อ่าเดี๋ยวผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
เอออยู่เขาอยู่มั้ง
ผมอยู่
นึกว่าอะไรฮะ
ไอ้เย็ดเป็ด
นึกว่าปล้นกันไอ้เหี้ย แม่งเย็ดตูดกันชิบหาย
เออ ไปไปกด ถ้าไม่มีก็จบ ไอ้เย็ดเจ้แม่งไง ล่อตูดกันแล้วไม่มีทางจ่าย
แม่เถอะเดี๋ยวเอาโอ้เจ้าบ่ได้เอาถุงนั้นลงให้ข่อยบอก
ลุงเนี่ยลุงแดง
เออ
ว่าแล้ว
โอ้ยหนอ
มีแบบไหนบ่
ทั้งหูฟังทั้งนั้นแล้ว
กลับไปกันกันตัว
แล้วใช่ไหมยังไงเย็ดกูอ่ะมึงควยไม่โคตรใจอ่ะแล้วกูโดนเย็ดอ่ะเมื่อกี้ นิสัยแย่มากเลยเย็ดกูอย่างหมูหมาเมื่อกี้ แล้วโคตรเหม็นบอกเจ็บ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 หรอก ค่อยๆค่อยๆพี่ถ่ายเลย
อ่า อ่าโอเคถ่ายอยู่
แล้วเพราะว่า
ไปดูที่เขามีตังค์ไหมจะได้
พี่เราบอกพี่
อ่า
พี่ เพราะเราเจ็บตูดแล้วเราไม่ชอบ
เออเข้าใจเข้าใจไอ้ผมนึกว่าคนกำลังจะ
เข้าใจ
เราไม่ชอบนิสัยแย่มาก
ปล้นกันหรืออะไรกันผมก็เลยถามธรรมดา
อ่า
เลวที่สุดเลยเจอคนแบบนี้เลวมากผมไม่อายหรอกเพราะเขาน่าจะอายตัวเองมากกว่ามาดูมาดู
ไปไปดู
รู้เลยแค่นี้ขอโทษ
แล้วพี่บอกผมทำไมตอนแรกแล้วพี่เรียกผมทำไม
มาดู
เห็นแล้วแล้วพี่เรียกผมทำไมผมถามก่อนผมเจ็บ คือผมลงได้ไม่รู้อ่ะไม่เพราะเพราะกูคุณเย็ดแบบ อย่างกูเป็นหมาเลย กูเป็นคน
เพราะว่าเขาก็ไม่มีแล้วจริงๆทำยังไงทีเนี้ย
ไม่ได้พี่พี่ไม่โดนเย็ดพี่พี่พูดได้เนี่ยพี่โดนเย็ดมันเจ็บ
ก็ให้ไปแล้วไง
อ่า
พี่ผมมีแค่นั้นจริงๆผมให้เขาไปหมด
เออเห็นแล้วล่ะ
อ่าเห็นแล้วแหละมันมีแค่นั้นจริง
ผมจะกลับบ้านยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย
อย่
ๆอ่า
เขาไปหมดแล้ว
า แล้วพี่บอกตั้งแต่แล้วก็จบแล้วแล้วพี่เย็ดผมทำไม
อ่า
ขอกระเป๋าคืนได้ไหม
พี่เย็ดผมทำไมมาถามก่อนเย็ดเย็ดเหมือนหมาเลยนะกูบอกว่ากูเจ็บกูเจ็บมันก็บอกโอ๊ยพี่มีเงินพี่มีเงินเดี๋ยวพี่ให้
ไม่ได้บอกเลยครับ
พี่เป็นคน